กับสวัสดีสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้า อาวอา สุทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวลาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนอยู่ซาน บ่ทันไปทางใด มากินเข้าพี่น้อง พาพี่น้องมากินเข้านำกันมื้อนี้ เมนูพี่น้อง กะสิมีตำบักหุ่งพี่น้อง แล้วกะทอดปราพี่น้อง ทอดปรา ปิ้งปลานำ ปิ้งปลาทู
สบายดี มาเด้อกินเข้า กินเข้านำกัน มาเด้อกินเข้านำกัน
มาพี่น้องมา ข้าวนำกันกับบ่าวลาวและกับสาวลัดดาวัน ทอดปลาดุก ฝีมือผู้ใด
เองเลย
สาวลัดดาวันเฮ็ดเองพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้ง ผักบุ้ง เก็บเอาอยู่ในเฮือนเฮาได้พี่น้องเอ้ย ปลูกเอง ปลอดสารพิษพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังดอก เกิดมา อ่ะ กินนำกันพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งพี่น้อง แซ่บเผ็ดพี่น้อง
เอง เอง
ครับพี่น้องครับ ดุกครับ ซื้อปลาดุกมาเมื่อวาน ไปปากซองวัน ซื้อปลาดุกกับซื้อปลาทูมา ดุกเนาะ ดุกกับแซ่บพี่น้อง ทอด ปลาทู ปลาดุกพัน มาพี่น้องมา กินนำกัน บ่เว้าหลาย กินข้าว ผักแป้น ตำบักหุ่งเนาะ แซ่บ กลิ่นหอม อยู่สองคน น้องของนาย หลาน อยู่กันสองเฒ่า เฮ็ดกินเฮือนย่อยเฮือนหยัง
นี่ตำบักหุ่ง
ดู แซ่บบ่
เหมาะกับโควิดเลย
ผักบุ้งก็เป็นผักบุ้งแดง ผักบุ้งอัน กินกับตำบักหุ่ง กับผักบุ้งยอดนะพี่น้อง มีหลายแบบ เมนูครับ มีตำบักหุ่ง บ่ได้กินแต่เหิงละเนาะ ส้มตำ
ข้าวเหนียว
ส้มตำแซ่บ ในบ้านมันเฮ็ดแซ่บ ทอดกระเทียม
<laughs>
มาพี่น้อง ปลาทู กินสดๆเลยพี่น้อง โตใหญ่ ปลาดุก บ่หลายนะพี่น้อง เบิ่งหัวมันก็ยังฮู้แล้วว่าปลาดุกใหญ่ สดๆเลย ร้อนๆ สดๆเลยพี่น้องเอ้ย กรอบๆ ครับ มาพี่น้องมา กินกัน โดนๆเทื่อจะได้กินข้าวกับพี่น้อง ไปดูกันพี่น้อง กระเทียม ได้ปลาดุกมา 2 โลเมื่อวาน กับปลาทู ปลาทูมา 2 โล เข้าตลาดปากซ่องพี่น้องเอ้ย แต่บ่าวลาวบ่ได้เข้าไปนำเพิ่น เลยบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่ง
แຊບ.
กรอบนอกนุ่มในนะบ่?
โควิดเนาะ ซื้อปลาดุกมาสต็อกไว้ ไปໃສກໍຍາກ ປາດຸກໃຫຍ່ ປາດຸກກັບປາທູ <laughs> ทอดกับปิ้ง แซ่บบ่? ว่าเขาตำหลาย ตำบักหุ่งจนเบิด
แซ่บ ดีว่าแม่ตำหลาย แม่ตำน้อย ดีว่าเพิ่นตำหลาย กินไปกินมาเบิดซ้ำ แซ่บ
ฮะ
กรอบ กรอบเนาะ กรอบ
เจ้าว่าหยัง
กิน ครับ ครับ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ปลาดุกก็บ่ได้กินแต่โดนนะ ทอดนะ
ສຸກอยู่หัวมัน สุกบ่? ພໍຕິບໍ່? ພໍติบ่? เขินอยู่ก้อง
ເຂີນຢູ່. ເອົາພີ່น้อง เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวลาวเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี.